ชิงกาโย
いごけはやぶさドクターイエロー。
อีโกเกฮายาบุสะ นี่ก็จะเป็นจุดปล่อยตัวนะครับทำความสะอาด
怪獣敵だから。
はいじゃあ用意ドンじゃあ走って
怪獣敵だよ。ちょっとこれ、電車。
電車
あ、これだ、パパこれ。
どれ
それ。
あ、じゃあ閉めて。トゥントゥントゥン。オッケー。じゃあ早く走ってください。もう見たいから。วิท โอ้ จะวิ่งยังนี่ แล้วพอสตาร์ทตัวแล้วนะ
これだから。
เนาะโอเคสวัสดีครับด้วย โอเควิสกี้คุงจะโชว์ไกอะไรมีอะไรบ้าง
これです。อันนี้です。
คือเรือนนี้ครับเราได้ต่อไว้แล้ว ไหนมาดูดิอันแรกคืออะไร อันนี้คือตึกชูชาโจนะครับตึกรถยนต์
駐車場。あい、これ急ぎの駐車場に使います。
มีรถอย่างเท่เลยนะครับมีฮอด้วย
パパ、
ครับ
高い場所だ。
มีรถทำความสะอาดนะครับแล้วก็มีรถตำรวจ
あ、
บิซากิโบลุอิราไนเนาะ
ここ。
ใช่ นะครับ แล้วก็เรามาดูรถโอ้โหวิซากิ อันนี้คือรถอะไรเนี่ยมีอะไรบ้างรถกำลังวิ่งเข้ามา อันนี้คือรถอะไรอันนี้คืออะไรครับ วิทย์ อันนี้คืออะไร
キリ
ทางข้ามรถไฟนะครับ
ボール。
โบลุอิราไนอันนี้คือพวกรถไฟครับรถไฟที่มันเก่าแล้วนะครับเป็น
あ
อนุสาวรีย์แล้วนะครับรถไม่วิ่งแล้วนะครับ วันนี้มีรถชื่ออะไรบ้าง รถไฟ
รถไฟ
มีชื่ออะไรนี่
機関車。
ก็เร็ว
もう一人。
แล้วคนจีล่ะคนจีอันนี้รถไฟยังดีๆนะครับวิ่งได้อยู่ เราเตรียมเซตไว้แล้วเราจะเลือกตรงเลยวิสกี้ สตาร์ทเลย สตาร์ท วิทย์ แล้วพอสตาร์ทนะโอ้ย จะเป็นอันนี้ครับที่เราต่อกันไว้แล้ว สตาร์ทต่อ
真ん中かい。
いいよ。
平均動物性の電車。
うん。
反対だ。
นะ
反対反対。
แล้วเราก็ มีตรงนี้เป็น ทางข้ามแม่น้ำครับเป็นสะพานสีแดง
で、マイク、ちょ
แล้วก็รถไฟจอดเต็มเลยอันนี้สีเหลืองคืออะไรเนี่ย
ドクター
ロクタイだよ
これ
อันนี้ก็มี
あのさ、修理の電車。
คนที่ขับอยู่นะครับ
修理の
เขากำลังเคลื่อนอยู่มีคนอยู่ข้างใน
ちょっと上下だ。
นี่นะครับสองคนนั่งอยู่
上の方が大事だ。
โอเค
ね、その
じゃあいつ電車走れるの早くやって
60
แล้วก็
610線。
นี่ก็จะเป็นสนามบินครับสนามบิน
あった。
มิซากิสนามบิน
ああ。
โกกินะฮิโกกินันไดโน แล้วก็มีสวน
飛行機は飛行機3人。
เด็กเล่นครับมีปีศาจครับ
1、2、
มีแมงคามด้วงแล้วก็รถ
3、4、
อันนี้คืออะไรไดโนเสาร์
ドラえもんが現場です。
โดราเอมอนหมอ
ドラえもんが現場。
โอเคจ้า
アンパンマンとか現場。
อันนี้ก็จะเป็นเอกีครับเอกีก็มีคนนั่งอยู่ นี่ก็จะเป็นรถ ที่ อะไร ที่ก้อยตาเนี่ย แล้วก็รถอะไรนี่ โอ้โพลิฟครับรถตำรวจหมาครับ มีรถดับเพลิงครับโชโบชาครับ โชโบชาคิวชิวชาครับ แล้วก็รถตำรวจครับโปลิฟครับ เยซัสครับ แล้วเราก็จะเตรียมวิ่งกันเลย อ่ะมาเตะมีหุ่นยนต์นะครับสอง เครื่องครับสองตัวอยู่นี่ไง อุ้ย โคโนนาเมะวะ
新幹
ชิงไคโย
はやぶさ特待やろ。
อีโกเกฮายากุซะ นี่ก็จะเป็นจุดปล่อยตัวรับทำความสะอาด
怪獣的だから。
じゃあ用意ドンじゃあ走って
的だよ。ちょっとこれ。
電車
あ、これ、パパこれ。
どれ
これ。
あ、じゃあ閉めて。トゥントゥントゥン、オッケー。じゃあ早く走ってください。もう見たいから。ウィッ。โอ้จะวิ่งยังนี่ จะพอสตาร์ทตัวแล้วนะ พร้อมแล้วครับลุย โอ้ขับเคลื่อนแล้วครับ 電車して อ๋อมาแล้ว あれ事故だ事故ไปแล้วครับもう一試合電車用意もう一試合電車用意 รถไฟติดครับ คุณนายคุณนาย ลงเอกี่แล้วครับผ่านอุโมงค์ ผ่านฟุนิคิริ เกิดอุบัติเหตุรถไฟตกรางครับ มิซากิโยยายโนชิ เร็วๆ โอ้ มวยชิได้มวยชิได้อีไปอีไป วิ่งอีกอันนึงเร็วๆ เดี๋ยวพ่อจะไปรับพี่เบแล้วมิซากิ เด้งชาなんでそこに溜まってるの？ミサキ大丈夫？โอเคไหมลูก อ้าว いける？すごい。
危ない。
はい、ถึงเอกีแล้ว
一人、
ไปวิสกี้ไปซ่อมมันนั้น
パパ。
ไป はい。あ、なんで止まるの？足が開かないの。ああ。โอเคไหม หุ่นยนต์ก็พังแล้ว <laughs> เอ๊ะ
ミコロ。
ฮะ
ミコロ線が。
วิสกี้反対してみ、走ってみて。
パパ、パパもうこの。
あ、他のある？
あ、そうだ。
うん。
今日は電車交換します。
こっちです。
電車です。今日はこっちで電車を交換します。電車を交換します。
うん。やったー。お。
来ました。
電池交換、電池交換。次は黄色系。
じゃあ行くけ。こっち走ってみろ、こっち。こっち側。あ、いいよ、いいよ。はい、ベイベー。
パパ、もうすぐ来るから片付け。
いや、そのまま、まだ夜遊ぶから。
ダメだったの。
うん。
ママ、パパ、黄色いパだ。
はい。อาบน้ำอาบน้ำด้วยกัน
そう。
ใช่เดี๋ยวพ่อดูเรื่องฉากก่อนนี่ พ่อจะหาฉากที่มันโอ้ <laughs> มาแล้ว โอ้บุสกัตโจ แยกทางแล้ว นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย次裏手こっちตึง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 こっち中中入ってうわนี่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ปาติมากรรมต่อรถไฟที่ใหญ่ที่สุดแล้ว โอเค